สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะพลังงานแรนดอมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ไม่มีหัวข้อนะคะ เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันว่า บทบทนี้เรื่องราวเรื่องนี้จะตรงกับชาวราศีอะไร ธาตุอะไรกันบ้างที่เข้ามา ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เลือกรับไปแต่พลังงานที่ฟังแล้วคุณมีความสุข ฟังแล้วเกิดประโยชน์ สามารถนำไปปรับนำไปแก้ไข เกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ได้ อันนี้จะยิ่งดีนะคะ พลังงานใดก็แล้วแต่ที่ออกมาตามหน้าไพ่กระทบความรู้สึกของคุณ เกิดเป็นสภาวะเครียด คิดมาก กังวลใจไม่สบายใจ ทิ้งไปได้เลยนะคะ คุณคือผู้กำหนด คุณคือผู้เลือก เลือกว่าจะรับแต่พลังงานที่คุณต้องการเท่านั้น สิ่งใดที่คุณไม่เลือกไม่รับไม่ต้องการ ไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิตหรือความรู้สึกของคุณได้นะคะไพ่เป็นแค่แนวทางไพ่เป็นแค่ไกด์ไลน์คุณเท่านั้นคือผู้กำหนดค่ะ เช่นเดิมคุณสี่เขาสี่บทสรุปสี่ตรงไหนที่มีปัญหา เดี๋ยวขวัญเจาะเดี๋ยวขวัญขยายเพิ่มเติมให้นะคะ Wheel of Fortune นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือคนที่เกิดวันที่ห้าหรือคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ แล้วก็สามเหรียญธาตุดินพฤษภกันมะกร แล้วก็ราชาถือเหรียญธาตุดินพฤษภกันมังกรเช่นกันนะคะ แล้วก็ The Hangman ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน อืม คุณค่อนข้างอย่างที่ขวัญบอก เป็นคนที่กำหนด ชีวิตของคุณเอง คุณคือผู้กำหนด อืม มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ช่วงนี้ดาวพฤหัสเนาะ อืม เป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบที่จะพาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีอ่ะ อืม ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ คุณคุณเป็นคนที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ผู้คนที่ดีอะไรก็แล้วแต่ที่มันบั่นทอนหรือมันย่ำแย่คุณจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยเนาะ เออเป็นคนที่รู้จักการใช้ชีวิต อืม นี่แหละค่ะ คุณคือผู้กำหนดชีวิตของคุณ ช่วงนี้จะมีโอกาสใหม่ๆ ค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เอ่อ ดาวพฤหัสคือดาวครูบาอาจารย์ ดาวพฤหัสหมายถึงสิ่งที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะเด่นในเรื่องของงาน การงานการเงินมากมาก อืม อันนี้ดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มาถึงเรื่องงานเรื่องเงินเลยเนาะ ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกัน คุณคือผู้กำหนด คุณคือผู้เลือก เลือกคนที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่จะมาอยู่ในชีวิตของคุณ และเขาอาจจะเป็นคนที่คุยคุยกันอยู่เนาะอยู่ในช่วงคุยคุยกันอยู่เพิ่งพัฒนาความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะมีช้อยเลือกตัวเลือกมีคนคุยเยอะ แต่คุณค่อนข้างที่จะเลือกนะคะ ราชาถือเหรียญเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต อืม The Hangman เห็นไหมคะ ไม่รีบ อืม ถ้าใครรีบไปก่อนเลย ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น อ่า ต่อให้คุณเจอคนที่แบบรู้สึกมากอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบ อยากได้คือมีความแบบตื่นเต้นเมื่อเจอเขาหรือมีความแบบหลงไหลใครก็แล้วแต่แต่คุณน่ะ ต้องพิจารณาก่อนว่าคู่ควรไหม ดีไหม ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ ไม่ คุณต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับชีวิตของคุณ คนที่ดีที่สุด อืม ที่เข้ากับคุณได้ เข้าใจคุณ เห็นคุณค่าคุณ เห็นไหมคะ ไม่ได้ทำตามอารมณ์ความอยากเด้อ ไม่ได้ทำตาม อารมณ์ความอยาก อืม ไม่ว่าคนนั้นจะเข้ามาจะหล่อจะสวยขนาดไหนจะรวยขนาดไหน แต่ถ้าแบบ ด้อยค่าคุณไม่เห็นคุณค่าคุณ เหยียบย่ำความรู้สึกคุณ เอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ ไม่ได้ทำตามความอยาก ต้องพิจารณาสิ่งที่คู่ควรเท่านั้น แล้วเรามาดูกันคนคุยคนคบของคุณ เขาจะเป็นชาวราศีอะไร ธาตุอะไรกันบ้างที่เข้ามา นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ Seven of Swords เนาะ ธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็ หกไม้เนาะ หกไม้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ ราชินีถือเหรียญธาตุดินพฤษภกันมกร The Empress ธาตุดินหรือคนที่เกิดวันที่หกหรือคนที่เกิดวันศุกร์เขาคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความลับเยอะนะคะเป็นคนฉลาดเป็นคนเอาตัวรอดเก่งอืมมีไหวพริบนะคะเป็นคนที่มีไหวพริบ ฉลาด เอาตัวเอง รอดกับทุกๆสถานการณ์เป็นคนที่หาตัวจับยากนะคะ เป็นปลาไหลเลยอะพ่อปลาไหลแม่ปลาไหลเลยนะ คนนี้ อืมเป็นคนที่มีความลับเยอะเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งกับทุกๆสถานการณ์ แล้วก็หกไม้เนาะหกไม้เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตเนาะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตแต่ก็แบบไม่ได้แบบกระโจนอะไรมากอะไม่ได้แบบอะไรแต่จะเข้าหาทุกๆสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตคือค่อนข้างเก่งนะคะคนคนนี้ รู้จักการวางแผนการใช้ชีวิต รู้จักเข้าไปหาสถานการณ์ต่างๆด้วยปัญญา คนคนนี้ค่อนข้างเก่ง เป็นคนที่ ต่างคนต่างนิ่งเนาะ เป็นคนต่างคนต่างคนต่างนิ่งอ่ะ คุณหืมตัวพ่อตัวแม่มาเจอกันนะคะ ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ มีแบบ มีความแบบนิ่งเป็นเย็นพออ่าไม่ได้เข้ามาหาสถานการณ์เมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ แต่เขาและคุณน่ะต่างคนต่างวางตัว อ่าต่างคนต่างนิ่งเป็นน่ะ ต่างคนต่างนิ่งเป็น The Empress เขาค่อนข้างเป็นคนจิตใจดีนะคะ คนคนนี้เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่มีความเมตตา ใครๆก็ต่างอยากได้เขาเนาะ คนคนนี้ อืม เป็นคนใจดีมีความเมตตาใครเข้าหาก็แบบรู้สึกดีอ่ะ เป็นคนแบบ จริงจังกับชีวิตด้วยนะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิต ไม่ได้แบบเออระเหยลอยชาย ไม่ใช่แบบ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอะค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ มีกิจการเป็นของตัวเอง หรือหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะมั่นคงเนาะ คนคนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือต่างคนต่างมีชั้นเชิงอะ คุณเองก็มีชั้นเชิง เขาเองก็มีชั้นเชิงนะคะ คนคนนี้ ไม่ได้แบบเขาหาได้ง่ายๆ ไม่ได้แบบแสดงออกว่ารักจ๋าหรือทำให้คุณรู้สึกแบบเขาแบบอยากได้คุณมากหรือโหยหาคุณมากขาดคุณไม่ได้ ไม่ค่ะ คนคนนี้เองก็มีชั้นเชิง มีวิธีลุก มีวิธีรับนะ เออ ไม่แสดงออกให้คุณแบบ รู้อะว่าเขาอยากได้อยากอะไรคุณน่ะ เห็นไหม ถ้าเขารักเขาก็จะแบบไม่บอกคุณน่ะ เขาก็จะเก็บมันไว้ แล้วแบบถึงเขาจะมีความอยากอะไรมากมายก็ตาม แต่เขาจะแบบนิ่ง ไม่แสดงออกให้คุณรู้ว่าเขาแบบต้องการอะไรอย่างเงี้ย คือมีชั้นเชิง ต่างคนต่างมีชั้นเชิงอ่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะ อ้าว ในเมื่อไม่แสดงออกมาก ไม่บอกมากอะไรอย่างเงี้ย คือ เรามาดูกันแล้วกันว่าความรู้สึกของเขาณตอนนี้วินาทีนี้อ่ะที่เขามีต่อคุณน่ะ คนที่คุณกำลังคุยคุยอยู่คบคบอยู่อ่ะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณเช่นไรนะคะ ในความที่แบบไม่อะไรกับความรักความสัมพันธ์ไม่แสดงออกมาก เขาคิดและรู้สึกกับคุณเช่นไร เขาคิดและรู้สึกกับคุณเช่นไรนะคะณตอนนี้วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณเช่นไร The Chariot นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ฝั่งเขา ชาวราศีกรกฎออกมาเพิ่ม หรือคนที่เกิดวันที่สองหรือคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ โอ้ย อัศวินถือไม้ธาตุไฟออกมาแล้ว สามถ้วย ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ราชาถือไม้ ใต้สำรับ Queen of Cups รัก <laughs> นี่แหละสิ่งที่เขาไม่พูดสิ่งที่เขาแบบจะไม่บอกคุณเด็ดขาดว่าเขาโหยหาคุณขนาดไหนพยายามมากเลยที่จะแบบข่มอารมณ์ของตัวเองนะคะ นักรบที่แบบมีสฟิงค์เนาะเออคือความ balance คือความปรับสมดุลของตัวเองอะพยายามข่มตัวเองไว้ นี่แหละ พยายามนะคะ นักรบพยายามปรับสมดุลของความรู้สึกของตัวเอง ดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์เป็นดาวประจำของ The Chariot ของราศีกรกฎ ดาวจันทร์หมายถึงอารมณ์ หมายถึงความรู้สึก ข่มอารมณ์ของตัวเองมากเลยตอนนี้อยากจะกระโจนเข้าหาคุณมาก เออเขามี passion มากกับความรักความสัมพันธ์ไพ่ไม้คือไพ่ passion หลงไหล หลงไหลมาก แต่ก็เห็นไหมนิ่ง นิ่ง แต่นิ่งคือความแบบอยากควบคุมความรักความสัมพันธ์น่ะ อยากเป็นอยากอยู่เหนือความรักความสัมพันธ์น่ะ อ่า คือพยายามข่มตัวเองมาก จะบอกเขาไปไม่ได้นะ แบบว่าตัวเองรู้สึกอะไรยังไง มันจะดูแบบด้อยค่าตัวเอง มันจะดูแบบเราโหยหาเขามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันคือความสัมพันธ์ที่เขามีความสุขเมื่อมีคุณน่ะ ไพ่สามถ้วยคือไพ่ของ happy มีความสุขเมื่อได้เจอ เมื่อได้พบปะ เมื่อได้อยู่ด้วยกันกับคุณ เขามีความสุขแต่คืออยากอยู่เหนือความรักความสัมพันธ์นะคะคุณคือพยายามที่จะแบบควบคุมอาการควบคุมตัวเองอะ่ะ คือไม่แสดงมาก ไม่แสดงออกมากอะ่ะข่มความอยากเออต่อให้เขาแบบอยากเจอมากอย่างเงี้ย แต่ก็อย่านะ อย่าไปแสดงออกมากว่ารู้สึก เมื่อนั้นน่ะ เขาจะแบบรู้ว่าเราอะได้มาง่ายๆ เขาจะแบบอะไรก็แล้วแต่ที่ได้มาง่ายๆอ่ะเขาก็จะทิ้งมันไปง่าย เขาจะแบบไม่ตื่นเต้น มันดูแบบไม่น่าค้นหา อืมนี่แหละค่ะ มันดูไม่น่าค้นหาฝั่งเขาดูข่มอารมณ์ข่มความอยากของตัวเองมากนะคะ ตอนนี้ คุณค่อนข้างที่จะทำฝั่งเขาปั่นป่วนมากเลยนะคะ มีแต่ไพ่ของ passion มีแต่ความรู้สึกล้วนๆ แล้วเรามาดูกันนะคะ บทสรุปความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่างคนต่างมีชั้นเชิงเนี่ย บทสรุปจะเป็นเช่นไร มีอะไรให้ต้องแก้ไขไหม มาดูกันนะคะ สองดาบนะคะ นี่แหละ เห็นไหมไพ่ดาบออกมาต่างคนต่างแบบ <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไง คือคือไม่แสดงออกอ่ะ อืม แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ เดท สิบเหรียญขอขยายเดทนะคะ แล้วก็อัศวินถือถ้วย ห้าเหรียญ จัสติก แล้วก็ อัศวินถือไม้ นี่แหละให้ระวัง ไอ้ปัญหาที่แบบ กักกักกันอยู่อ่ะ อ่า คุณและเขามันจะกักกักมีความรู้สึกแต่ไม่แสดงออก คือเมื่อเราอยากมีความรักอ่ะ ไม่ต้องกลัวเนาะ อันนี้คือ อยากจะแนะนำแล้วกัน เป็นไพ่แนะนำแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาของการแบบไม่เปิดตัวเองก็คือต่างคนต่างกักอะ ไม่ยอมให้อีกคนรู้ว่าตัวเองรู้สึกมากอยากมากอะไรอย่างเงี้ย จงเข้าไปหาทุกๆสถานการณ์ด้วยปัญญา ด้วยความกล้าหาญ เออ เมื่ออยากมีความรักก็พุ่งเลยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปกัก ไม่ต้องไปอะไร แสดงออกเลย รู้สึกรักก็บอกว่ารัก รู้สึกคิดถึงก็บอกว่าคิดถึง อยากคบหาก็คือหันหน้าคุยกัน ยก แกะผ้าออก วางดาบลง เปิดใจคุยกัน เรามาคบกันคือ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อันนี้ถ้ากรณีเป็นผู้หญิงเนาะ ถ้าแบบยังกักกักอยู่อะ ทุกวันเนี้ยมันไม่มีหรอกค่ะ รู้สึกก็บอกว่ารู้สึกเนาะ อืม ทุกคนเสมอภาคกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ เปิดใจคุยกันว่าคุณต้องการสานสัมพันธ์ด้วยกันไหม เออ ใช้ช่วงเวลาณปัจจุบันขณะให้มีความสุข เข้าไปหามันด้วยปัญญา แต่ไม่ไปยึดติดมันด้วยอุปทาน คือทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่สามารถที่จะเป็นดั่งที่เราปรารถนาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมด ไม่ใช่ว่าเขาต้องเป็นของเรา เขาเมื่อเขาอยู่ในความรักความสัมพันธ์เขาต้องมีแค่เราคนเดียวเท่านั้น ต้องรู้สึกกับเราคนเดียวเท่านั้น ต้องไม่นอกใจต้องไม่เปลี่ยนแปลงไม่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงได้หมด วันนี้เขาอาจจะรักคุณมาก แต่วันภายภาคหน้า คุณและเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ แต่คำว่า puppy love ความตื่นเต้น ช่วงแรกๆมันจะมีแค่หนึ่งเดือนถึงหกเดือนน่ะอะเอาให้ ระยะยาวคือหนึ่ง หนึ่งเดือนถึงหกเดือนน่ะ ที่มันจะมีแบบความลุ่มหลง ความกระตือรือร้นในความรัก แต่ถ้านานไปมันจะกลายเป็นความผูกพัน มันจะกลายเป็นแบบไม่มีนะ ความรู้สึกแบบเนี้ย เออแต่มันจะกลายเป็นแบบคุยกัน แต่ไม่ได้คุยกันในเรื่องแบบอะไรที่มันตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ย หรือการอยู่ด้วยกัน แต่มันไม่มีอะไรหวานๆอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องเข้าใจนะคะ ต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเปลี่ยนแปลงแม้แต่อารมณ์ของเราเอง เปิดใจคุยกัน เปิดใจรับความสุขนะคะ เมื่อคบกันแล้วก็ต้องกล้า กล้าหาญกับทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าคุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์ กล้า รักก็บอกว่ารัก ชอบก็บอกว่าชอบ พุ่งชนเลย แต่ว่าอย่าไปในทิศทางที่วิ่งไล่ ทำเพื่อเขาจนเกินขาดการเป็นตัวเองนะคะ ทำเพื่อเขาจนตัวเองเหนื่อยอย่างเงี้ย ไม่ทำเท่าที่แบบเออเราทำแล้วมีความสุขอะเออเราทำแล้วมีความสุข แต่เมื่อใดที่แบบมันเกินกำลังหยุดเด็ดขาด ทำแค่ที่เราทำแล้วมีความสุข อย่าเกิดความคาดหวังว่าเขาจะทำเหมือนที่เราทำ เห็นไหมคะ ราชาถือดาบ นี่แหละ ค่อนข้างที่จะมีกรอบความคิด อย่ายึดมั่นถือมั่นในกรอบความคิดของตัวเอง อย่ายึดในอัตตาตัวตนมาก นี่แหละ ความยึดในอัตตาตัวตนความแบบ มีความต้องการแต่ กักไว้ แล้วยึดแต่ว่าแบบ ก็เราเป็นของเราอย่างนี้ ก็เราคิดของเราอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์อะไรมาก็แล้วแต่แล้วมันกลายเป็นกรอบความคิดของคุณจากสิ่งที่คุณเจอมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แล้วมันจะกลายเป็นการมีปัญหากัน อืม มีปัญหากัน เสียใจภายหลังได้กับสิ่งที่ตัวเองพูดออกไปกับกรอบความคิดของตัวเองที่ไม่เปิดใจรับฟังอีกฝ่ายอ่ะ อืม มันจะกลายเป็นพลังงานของความแบบเสียใจกับคำพูด เสียใจกับสิ่งที่กระทำไปอ่ะ เสียใจกับสิ่งที่เรื่องราวที่มันผ่านไปแล้ว คือสิ่งที่เราได้กระทำไปแล้ว ได้พูดไปแล้ว ความคิดของเรา ความคิดความเห็นของเราอ่ะ เอามาตีกรอบคนอื่นอย่างเงี้ย มาแบบคนอื่นต้องแบบ ทำตามหรือ คุณอาจจะแบบมีความคิดเห็นอย่างนี้แล้วแบบก็ช่างสิอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ก็คือมันคือการเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันนะคะ อืมเพราะใดๆแล้ว มันจะมีปัญหาการทะเลาะกันรักๆเลิกๆอะค่ะ รักๆเลิกๆเห็นไหม เพราะใดๆแล้วก็ยังอยากมีกัน อยากใช้ชีวิตร่วมกัน อยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์น่ะ รัก แต่รัก เห็นไหมตัดกันไม่ได้ ตัดกันไม่ได้ห้าเหรียญก็ยังพยายาม พยายามนี่แหละ แล้วมันเหนื่อย ถ้าอีกฝ่ายยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเอง กรอบความคิดของตัวเอง เราต้องเปิดใจรับฟังเนาะ เปิดใจรับฟังเผื่อเราจะมีไอเดียจากเขา จากความคิดเห็นของเขาอะไรอย่างเงี้ย กรอบความคิดเนาะ สิ่งที่เราคิดอ่ะ มันไม่มีสัจจะความจริงหรอกค่ะ ว่าอะไรคือข้อกำหนดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด แต่เราคุยกันเพื่อที่จะมีแนวทางที่ดีขึ้น อาจจะเป็นฝั่งเราไหม หรือฝั่งเขาไหม เดินไปฝั่งเรา เดินไปฝั่งเขาลองดูค่ะ ลองดูเนาะ ปรับสมดุลให้กับความรักความสัมพันธ์ ถ้าฝั่งเราไม่ได้ ฝั่งเขาไม่ได้ เดินทางสายกลางเนาะ ปรับตัวเองเข้ากับความรักความสัมพันธ์นะคะ ใดๆแล้ว justice คือพวกคุณล้วนที่จะแบบ อยากให้มันดีขึ้นนั่นแหละ justice คือความถูกต้อง justice คือความแบบเข้ากับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ พวกคุณก็จะพยายามปรับอะปรับตัวเพื่อที่จะให้มันดีต่อความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ เห็นไหมคะ เดินทางสายกลางนะ ถ้าฝั่งเขามีความคิดเห็นอย่างนี้ไปแล้วทำแล้วไม่ดีอ่ะมาฝั่งเรา อันนี้จะเน้นเลยคือพวกคุณก็คือการเดินทางสายกลาง ปรับระหว่างคุณและเขาอ่ะ อันนี้ก็ใดๆแล้วก็ขอให้สุขสมหวังในความรักนะคะ เอาใจช่วยทุกคนล้วนมีสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์เนาะ มีความสุขกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันขณะอนาคตช่างมันนะคะ คาดหวังได้แต่ก็ต้องยอมรับทุกการเปลี่ยนแปลง เข้าใจธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต อย่าไปยึดติด ยึดมากทุกข์มาก จงเข้าหามันด้วยปัญญากับทุกๆสถานการณ์ แล้วคุณจะไม่ทุกข์กับมันเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อันนี้ขอให้สุขสมหวังกับความรักที่คุณมี ขอให้ความรักเป็นดั่งที่คุณต้องการที่จะมีที่จะเป็นนะคะ ขอให้มีแต่ความรักความเมตตาความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย